MV กับพี่ใหม่ของพี่สแตมออกมาแล้วเป็นไงคะ
ครับผม ก็ดีใจครับ หลังจากที่เรารอมานานเหมือนกัน เพราะว่าเราเคยประกาศให้พี่แฟนคลับรอไปแล้วรอบนึงแต่กลายว่าเขายังไม่ปล่อยตอนนี้ก็ปล่อยออกมาจริงๆแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ
เห็นเหมือนแบบในซีนอะไรต่างๆก็มีหลายหลายบทบาทเหมือนกัน
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะแบบว่าแบบได้ลองทำ
สนุกครับสนุกแต่ว่าต้องบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าครั้งนั้นก็เป็นครั้งแรกที่เรามีโอกาสได้เจอกับตัวพี่ใหม่ดาวิกาด้วย แล้วเราต้องมาเล่นแบบ เคยเป็นแฟนเก่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วซึ่งไม่มีการเวิร์กช็อปอะไรเลย เราก็ต้องแบบหน้างานเลยอย่างเงี้ยก็จะมีความเขินมีความเกรงแต่พี่ใหม่ก็ช่วยได้เยอะมากเลยครับ
เกรงมากไหมคะ
เกรงมากครับแรกๆเจอกันซีนแรกคือเกรงมากคือผมใช้เวลาถ่ายประมาณ4 take กับแค่เงยหน้าขึ้นมามองหน้าพี่ใหม่เลยยิ้มแค่นั้นนะครับผมเพราะว่าแรกๆเขินครับ
คือแค่แบบแค่มองหน้าเรายิ้มแล้วก็
ใช่ครับ
สี่ take
4 take ครับ
มันโดนสะกดเหรอ
คือมันยิ้มไม่ได้มันยิ้มแบบคนคิดถึงแฟนเก่าไม่ได้ครับมันยิ้มจะกลายออกมาเป็นแบบยิ้มเขินอะไรอย่างเงี้ยครับ
ยิ้มความชอบ
ใช่พี่บอสที่เป็นผู้กำกับเขาบอกว่าออกเลยนะออกแบบสีหน้าออกเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
มันคนละ mood กันเนาะ
ใช่ครับ
แล้วต้องยังไงอะแบบซีนมันก็ต้องทำ
แล้วไปเอาใคร
ก็พอจูนไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่ารู้สึกเริ่มชินเพราะว่าเวลาแบบถ่ายซีนนี้เสร็จพี่ใหม่เขาจะแบบชวนคุยชวนอะไรอย่างเงี้ยทำให้เรารู้สึกไม่เกรงเวลาถ่ายกับพี่เขาด้วยครับ
เห็นงานออกมาแล้วเป็นไงคะให้คะแนนตัวเองยังไงบ้างกับผลงานชิ้นนี้
เอาไปสัก9 เต็ม 10แล้วกันครับผมอีก1คะแนนเผื่อคนหมั่นไส้ครับ
<laughs> เราได้เห็น
ใช่ครับพอใจมากเลยครับผมเพราะว่า mood อะไรต่างๆภาพออกมาสีสวยมากๆเลยครับ MV
ถือว่าปราบเซียนในการทำงานของเราไหมคะด้วยความแบบไม่ได้เวิร์กช็อปกันมาก่อนมาเจอกันหน้างานอะไรเลย
ปรับเซียนไหมก็อาจจะนิดนึงครับผมแต่ก็ต้องขอบคุณพี่ใหม่แหละครับเพราะพี่ใหม่ก็คอยแบบทำให้เราไม่เกรงด้วยเวลาเราเล่นเราก็รู้สึกแบบไม่เขินเหมือน take เหมือนซีนแรกๆที่มีโอกาสได้เข้าด้วยกันครับผม
พี่ใหม่ได้ถ่ายทอดวิชาอะไรอย่างนี้ให้ไหมคะ
พี่ใหม่เหรอครับพี่ใหม่คือเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบซีนก็อย่างที่เห็นนะครับก็จะเป็น love scene อะไรอย่างเงี้ยพี่ใหม่เขาจะบอกว่าช่วยพี่ด้วยนะเพราะพี่ก็ไม่เก่งเรื่องนี้ <laughs> กลายว่าพอเป็น love scene เราก็ต้องมาช่วยพี่ช่วยพี่เขาเราก็ช่วยกันครับผม
ฉากไหนแบบยากสุดนอกจากยิ้มเขินละ
ยากสุดน่าจะเป็นตอนแต่งเอฟเฟกต์ครับเพราะใช่ครับผมเพราะว่าต้องบอกว่าตอนแรกหยดแค่ 2-3 จุดแต่ว่าพี่บอสบอกว่าน้อยไป <laughs> หยดไปหยดมาก็เลยออกมาเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละครับก็เหนียวตัวกันไปอาบน้ำสบายเลยครับ
อย่างกลัฟเองบอกว่าในช่วงนี้พอเราแบบว่ามาร่วมงานกับช่องสามเราก็ได้มีโอกาสอะไรต่างๆมากทั้งแบบทั้งพี่แอนพี่เจนนี่อะไรอย่างเงี้ยพี่ใหม่อีกล่าสุด
ครับ
กับตัวแม่แม่เลย
เป็นไงบ้างคะกับการร่วมงานกับพี่ๆหลายคน
ดีครับผมคิดว่าถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีของเรามากเลยครับเพราะว่าการที่เราได้ร่วมกับพี่ๆนักแสดงที่มีฝีมือหรือว่าเก่งๆที่เคยทำงานมาในวงการบันเทิงกันมานานแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเราสามารถเรียนรู้อะไรจากพี่เขาได้เยอะมากเลยครับในการแสดง
เขาถ่ายทอดวิชาให้เราเยอะ
เราอะ
บางทีพี่เขาไม่ถ่ายทอดหรอกครับแต่ว่าจะเป็นการสังเกตของเราว่าเราสังเกตของพี่เขาว่าเขาเล่นยังไงเขามีวิธีการเล่นไงหรือว่าถ้าเกิดมีตรงไหนที่เราสงสัยหรือว่าเราไม่เข้าใจเนี่ยเราไปถามพี่เขาพี่เขาก็คอยช่วยอธิบายให้
เกรงเลยไหมเกรงเลยไหมคะแบบร่วมงานแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ เกรงครับ เจอครั้งแรกก็เกรงหมดเลยครับแต่ว่าพี่ๆทุกคนเขาก็อย่างที่ผมบอกไปก็คือพี่เขาก็อยากจะละลายพฤติกรรมของเราแล้วก็อยากจะ ให้ผลงานออกมาดีที่สุดพี่เขาก็พยายามช่วยพยายามบิวเราให้มากที่สุด
ในความกดดันล่ะคะตัวของเราเองมีความกดดันไหมคะ
กดดันไหมก็กดดันครับเพราะว่ามันก็เป็น แนวใหม่ๆของเราด้วยแล้วต้องมาเล่นกับพี่ๆที่มีฝีมือมีอะไรกันด้วยเราก็ต้องเกรงเป็นธรรมดาแหละครับแต่พี่ๆเขาก็ช่วยกัน นั่นแหละครับ
มีนางเอกคนไหนที่เราอยากร่วมงานด้วยไหม
นางเอกคนไหนที่อยากร่วมงานด้วย <laughs> ยังคิดไม่ออก
จากที่เราเคยเล่นสายวายแล้วตอนนี้เรามาเป็นพระเอกอะไรอย่างเงี้ยการทำงานหรือว่าอะไรมันเปลี่ยนไปไหม
การทำงานหรือว่าอะไรเปลี่ยนไปไหม
เวลาทำ เวลาเล่นเวลาทำงานมันต้องเล่นฉาก
เล่นฉากต่าง
ต่างๆหรือว่า
เอาจริงๆก็คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันระหว่างซีรีส์กับละครน่าจะเป็นเรื่องของความละเอียดในการแสดงมากกว่ามันจะต้องมี detail มีปมอะไรที่มากกว่าซีรีส์ครับผม
ๆอย่างหนังหลังพี่แอนถ่ายไปยัง
เริ่มถ่ายไปแล้ว 2-3 คิวครับผม
เป็นไงคะแบบเจอพี่แอนไป
พี่แอนนี่คือเขาปากเซียนเหมือนกัน
สนุกครับสนุกเพราะว่ามันเป็นแนวใหม่สำหรับพี่แอนด้วยแล้วก็เป็นแนวใหม่สำหรับผมด้วยนั่นก็คือเป็น comedy จ๋าไปเลยแล้วซึ่งหลายๆคนก็จะอาจเห็นพี่แอนในมุมสวยๆแต่พอมาในเรื่องนี้ก็อาจจะได้เห็นพี่แอนเล่น comedy ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ สนุกดีครับ
แบบพี่แอนเป็นไงคะเวลาแบบสื่ออารมณ์พี่แอนเขาก็แบบ
โอ้ดีเลยครับพี่แอนก็ช่วยเราเยอะมากเลยครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นแนวใหม่ของเราแล้วพี่แอนเขาก็ใหม่เหมือนกันในเรื่องนี้ก็แบบช่วยๆปรับๆกันไปในแต่ละซีนครับ
ต้องไปเรียนการแสดงเพิ่ม
ก็มีเวิร์กช็อปพวก action อะไรพวกนี้เพิ่มด้วยครับ
อยากกับสามคนอ่ะพี่แอนพี่เจนนี่พี่ใหม่ ใครยากสุดคะในการทำงานมา
ใครยากสุด
ในคู่กัน
ณตอนนี้เหรอครับณตอนนี้ให้เป็นพี่เจนนี่ละกันเพราะว่าด้วยตัวเรื่องของละครเรื่องมัดหัวใจยัยซุปตาเนี่ยมันจะมีทั้งดราม่ามีทั้งอะไรหลายอารมณ์มากๆเลยครับมันก็จะค่อนข้างใช้ อะไรหลายๆอย่างในการเล่นเหมือนกันมันก็จะค่อนข้างยากมากๆเลย
แต่อย่างพี่แอนเขาแบบอาจจะต้อง comedy ไปด้วยกันเรียนรู้กันใหม่
ใช่ครับอย่างพี่แอนนี่คือมันจะออกเป็นทาง comedy แล้วก็เลยจะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่แล้วก็เล่นอยากให้ออกมาสนุกที่สุดแล้วเราก็ค่อยๆจูนกันไปเหมือนกันนะครับ
แอบกดดันไหมคะแบบคนก็คาดหวังในผลงานอะไรต่างๆของตัวเรา
ก็กดดันไหมก็กดดันแล้วครับเราก็อยากจะทำมาให้ดีที่สุดแต่ว่าเราก็พยายามตั้งใจทำทุกอย่างนั่นแหละครับให้มันออกมาดีครับ
กลายเป็นว่ามันเป็นโอกาสที่แบบว่าท้าทายเรานะคะเพราะว่าหลายๆคนที่มาร่วมแสดงด้วยคือแบบตัวแม่ทั้งนั้นเลย
โอ้ท้าทายมากเลยครับพี่ๆหลายๆคนก็เก่งกันแล้วก็มีชื่อเสียงกันมากแล้วแล้วก็มีผลงานเป็นที่ยอมรับของทุกคนอยู่แล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขอ
ครับขอบคุณครับ
คิวกับละครก็ยังไม่หมด
ยังเลยครับ
ถ่ายไปเยอะยังอ่ะ
ประมาณครึ่งเรื่องครับ
ก็แอบไวอยู่
ก็ไวแล้วครับแต่ก็น่าจะปลายปีน่าจะได้ชม
แล้วหนังกับพี่แอนอาจจะปีหน้าเลย
ผมพี่แอนก็น่าจะปีนี้นะครับ ใช่ครับเพราะว่าหนังใช้ไม่กี่คิว
ต้องไปเรียนหนักนะต้องไปเรียนการแสดงหรือ
ต้องเวิร์กช็อป action อะไรพวก ครับ แต่ก็ปวดตัวอยู่เหมือนกันครับ